ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง ก็วันนี้ทางทีมงานนะครับ มีปล่อย สอง คัน พี่ต่าย หนึ่ง คัน แล้วก็ของพี่วุฒินันท์หนึ่งคัน ของพี่วุฒินันท์ก็จะเป็นคันนู้นเลย คันนู้นนะครับ มันจะเป็นเจ้าตัว M เอ็น เอ็ม อาร์ นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ นั่นเอง ก็เอาไปวิ่งในส่วนของ วัสดุก่อสร้างนะครับ อันนี้เป็นของร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ แล้วก็ ขายวันนี้ของพี่ต่ายขายวันนี้คันหนึ่งใช่ไหม แล้วก็วันพรุ่งนี้หยุด แล้วก็เจอกันอีกคันก็จะเป็นวันที่ยี่สิบเก้าเลยนะครับ น่าจะ เก้าถึงสิบ คันประมาณนี้แหละ ให้มันสะบั้นหันแหลกไปเลย เหนื่อยเหนื่อยวันเดียวนะ <laughs> จะได้พัก <laughs> แล้วใครตอนถ้า ยี่สิบเก้า ขายไปหมดแล้ว เก้า คัน สิบ คันเนี่ย เรารถมาจะไม่ขายแล้วเราจะไปเดือนหน้าเลย <laughs> ไปเดี๋ยววันนี้พี่ต่ายไปดูก่อน ไปพี่ต่ายพาไปดูว่าพี่ต่ายปล่อยรถรุ่นไหนกันวันนี้ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจแล้วก็ขายดีเป็นกำลังมาแรงมากๆเลยไปดูกันเชิญครับ ครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับ ที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูในวันนี้โดยคันนี้นะครับ จะเป็นทั้ง เอฟ ซี นะครับ แล้วก็เป็นลูกค้าที่ออกรถไปกับพี่ต่ายเมื่อประมาณสัก สิบ ปีที่แล้วนะครับ โอ้โหนะ โดยตอนแรกลูกค้าออกปิกอัพนะ แต่ว่าตอนนี้ร่ำรวยขึ้นนะ ก็เปลี่ยน <laughs> ไม่ใช่ร่ำร่ำรวยขึ้นด้วย แล้วก็ครอบครัวเขาเรียกว่าครอบครัวใหญ่ขึ้นด้วยนะ ก็เปลี่ยนจากปิกอัพเนี่ยซื้อเพิ่มนะเป็นเจ้าตัวรถเจ็ดที่นั่งโดยคันนี้ที่ลูกค้าเลือกใช้ก็จะเป็นเจ้าตัว Mu X เกรด สามจุดศูนย์ Elegant นะครับ ตัวนี้จะเป็น Elegant Smart นะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟหน้าที่สามารถ ปรับระดับได้นะครับ มันจะสามารถปรับระดับของมันได้ แล้วก็มีไฟ Daylight อยู่ในโคมนั่นเอง กระจังหน้าของเจ้าตัว Mu X คันนี้นะครับมันมาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นโครเมียม สอง ชั้นโลโก้ Isuzu เป็นสีโครเมียม มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนมุมอับที่สายตาให้ แล้วก็ไฟตัดหมอกของเจ้า สามจุดศูนย์ Elegant เนี่ย มันจะเป็นเจ้าตัวไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นั่นเอง ซึ่งนะครับก็ต้องยอมรับว่าณปัจจุบันนะครับ เจ้าตัวรถยนต์นั่งอเนกประสงค์นะไม่มีใครร้อนแรงเจอเกินเจ้าตัว Mu X คันนี้แล้วนะ ระบบความปลอดภัยมาครบมาเต็มนะครับ เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวทางลื่นออกตัวในทางลาดชันมันมีมาให้นะครับ แล้วก็วงเลี้ยวของมันเนี่ยค่อนข้างจะแคบมากๆเลยเรียกได้ว่าโอ้ชนกับรถเก๋งเลยทีเดียวนะครับ ก็คืออยู่ที่ หก เมตรเท่านั้นเองเวลาอยู่เทิร์นนี่ปรื๊ดเดียวจบเลยนะครับ ถนนแคบก็กลับรถได้สบาย ระบบการสะเทือนนะครับ มันจะเป็นคอยสปริงทั้งสี่ล้อเลย แล้วก็ ตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กซ์นะครับลายใบพัดสปอร์ตสีเงินนะขนาด สิบแปด นิ้วยางที่ให้มาก็จะเป็นเจ้าตัวยาง สองหกห้า หกสิบ จากทางค่าย Bridgestone เองแล้วก็บันไดข้างของเขาเนี่ยไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเจ้าตัว Mu X คันนี้มีมาให้โอ้โหเรียกได้ว่า สามจุดศูนย์ Elegant คุ้มมากๆกระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี สามารถพับด้วยไฟฟ้าได้ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับรุ่นนี้มีราวแรกหลังคามาให้เราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะสำหรับใครที่อยากติดตั้งพวกกล่องอเนกประสงค์นะเออที่บนหลังคามันจะมีกล่องเห็นไหมสมัยแต่ก่อนที่เราเห็นรถยุโรปติดกันเนี่ยคันนี้มันสามารถติดตั้งได้แต่ว่าเราต้องซื้ออุปกรณ์เสริมนะครับสัญญาณกันขโมยมีมาให้ตรงมือเปิดประตูติดจานรองไปให้เวลาที่ เราเปิดนะครับไม่ต้องกลัวว่าเล็บจะไปจิกโดนเจ้าจานรองตัวนี้ก่อนแล้วก็มีตัวสวิตช์นะครับที่สามารถเปิดประตูรถได้นะครับเพียงแค่กุญแจอยู่ห่างจากประตู แปดสิบ เซนแค่นั้นเองก็กดเปิดได้เลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวล้อด้านหลังเขาข้อดีที่ของเจ้าตัว Mu X นะครับที่ที่พี่ต่ายชอบมากๆก็คือมันเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อโอ้โหหน้าก็ดิสหลังก็ดิสนะมันจึงทำให้เวลาเบรกเนี่ยเราหยุดได้อย่างมั่นใจแล้วก็มีความปลอดภัยมากๆเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์มหามงคลเอาแตะไปนิดนึงเมื่อกี้ปิดไม่ดี สติกเกอร์เหิบ <laughs> เห็นหัวตัวเองแล้วมันไส้นะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านท้ายของเขาด้านท้ายของเจ้าตัว Mu X นะครับออกแบบให้มีความหล่อมากๆเลยไฟท้ายเนี่ยมันจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็โลโก้ของมันเนี่ยจะเป็นโลโก้ Isuzu สีโครเมียมซึ่งนะครับปกติถ้าเป็นตัวรถยนต์นั่งอเนกประสงค์สมัยแต่ก่อนใช่ไหมมันจะไม่มีโลโก้ Isuzu ให้แต่ว่าตอนนี้บ่งบอกเลยว่าเห็นด้านท้ายรู้เลยว่าเป็นรถ Isuzu นะของเราเนี่ยแล้วก็มีสัญลักษณ์ของเจ้าตัว Mu X มาให้เซ็นเซอร์ด้านหลังก็มีมาให้แล้วตัวนี้นะครับมันจะมีชุดสปอยเลอร์หลังคาคือเราไม่ต้องซื้อเพิ่มมันมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามเลยแล้วก็ตัวเสาอากาศของมันนะครับมันจะเป็นเสาอากาศแบบ shark fin หรือว่าเจ้าตัวครีบฉลามนั่นแหละตัวนี้ หน้าที่ของมันก็คือมันมีหน้าที่สองอย่างด้วยกันนะครับก็คือรับสัญญาณวิทยุแล้วก็รับสัญญาณ จี พี เอส จากดาวเทียมนั่นเองพูดง่ายๆมันมีระบบนำทางภายในตัวโอ้โหนะครับ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทไม่ไม่แน่ใจว่าได้บอกราคาไปหรือยังนะ Mu X คันนี้นะครับเป็น สามจุดศูนย์ Elegant Smart ราคา หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทมาพร้อมกับสีขาวมุกโดโลไมต์ใหม่ไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ตอนนี้พี่ต่ายก็เปิดประตูรับทรัพย์ให้แล้วนะครับก็ทรัพย์จะเข้าประตูของเราทั้งห้าบานเลยนี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในของเจ้าตัว Mu X สามจุดศูนย์ Elegant Smart คันนี้กันเริ่มจากด้านท้ายประตูท้ายเนี่ยของเขาเนี่ยมันเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะเราก็แค่กดไม่ใช่สัมผัสนะเรากดปุ๊บเดี๋ยวเขาก็อ้าออกแบบนี้แหละแล้วก็ตัว ด้านหลังอันนี้เป็นด้านหลังของเขาจะมีกล่องอเนกประสงค์ให้นะครับเราสามารถใส่นู่นนี่นั่นนะครับคุณสุภาพสตรีเนี่ยก็จะใส่พวกรองเท้านะที่เห็นลูกค้าเป็นส่วนมากแล้วก็เบาะตัวนี้นะครับมันสามารถพับไปด้านหน้าได้ด้วยแบบนี้นะครับเวลาที่เราต้องการวางกระเป๋าเดินทางหรือว่าสัมภาระก็สามารถจัดรูปแบบได้ตามที่เราชอบใจเลยเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูตรงนี้นิดนึงโอ้มีไฟส่องสว่างด้านหลังด้วยแล้วก็มีเจ้าตัวที่สำหรับมัดเชือกเวลาที่เรานั่งสัมภาระด้วยที่ชาร์จแบตเตอรี่นั่นก็ มีให้ <laughs> จะบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยเวลาที่เรา เอาสัมภาระใช่ไหมเรา มันจะมีซ้ายขวานะด้านซ้ายด้านขวาเราสามารถเอาเชือกขึงได้ไม่สัมภาระมันกลิ้งนั่นแหละพูดง่ายๆนะตัวนี้ที่วางแก้วน้ำโอ้มีไหมตอนไปสำรวจเส้นทางที่การเนี่ยโอ้หิวน้ำอะไรเราวางตรงนี้ได้เลยนะสะดวกสบายมากๆถ้ามีคนไปเจ็ดคนนะเราก็ดึงมามันก็จะนั่งได้เจ็ดคนเลยทีเดียวไม่มีเราก็พับไปเผื่อเราใส่ของอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของมันนะทีนี้เดี๋ยวไล่ไปดูโอ้โหแผงประตูนะครับมันจะมาในโทนสีน้ำตาลเรียกได้ว่าหรูหรามากๆเลยทีเดียวนะครับสไตล์นี้เป็นสไตล์ยุโรปตัวสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าเป็นสีดำเงาหรือว่าดำ piano black ที่ใส่ขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรก็มีมาให้นะครับลำโพงที่มีขนาดใหญ่เปิดแต่ละทีนี่บึ้มบัมบึ้มบัมโอ้โหแล้วตัวนี้มันจะมีแซกด้วยเว้ยแซกแซกไงเขาเรียกว่าไอ้ลำโพง surround sound เนี่ยแจ๊ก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 เสียงมันจะประมาณนี้ให้เสียงแหลมนะมันทำให้เสียงที่สมจริงสมจังตัวนี้มันก็อยู่ด้านข้างประตูตัดมาที่ห้องโดยสารโอ้โหนะครับ รถยุโรปราคาหลายสิบล้านชัดๆเลยไม่ใช่มันเป็นเจ้าตัว MU-X สามจุดศูนย์ เกรด Elegant นั่นเองราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาท มาพร้อมกับเบาะหนังที่มีเทคโนโลยี Coolmax สีน้ำตาลนะเวลาอะไรที่มีสีน้ำตาลมันจะทำให้ดูหรูมากๆเลยทีเดียวแล้วเราสังเกตดูไหมตอนที่พี่ต่ายถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับห้องโดยสารที่เป็นตอนที่สองเนี่ยมันกว้างมากๆมันทำให้ผู้โดยสารนั่งได้สบายแล้วก็มันมีพรมมาให้ด้วยพรมตัวนี้จะเข้าชุดเลยนะครับแล้วอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นเจ้าตัวที่ชาร์จแบตเตอรี่มีทั้งแบบเหมือนไฟบ้านนะครับแล้วก็มีเป็นแบบ ยู เอส บี ด้วยขออนุญาตแกะให้ดูเดี๋ยวจะปิดไว้คืนนะเออนะครับตัวนี้ก็มีมาให้ส่วนแอร์ของมันเนี่ยจะถูกวางไว้ด้านบนนะครับมันเป็นแอร์หลังคานั่นเองถูกปล่อยออกมาจากหลังคานะมันจะมีทั้งหมดสามตอนเลยนั่นก็แสดงว่าเฮ้ยผู้โดยสารไม่ต้องกลัวเลยนะว่าด้านหน้าก็มีแอร์ให้ตรงกลางก็มีให้ด้านหลังก็มีให้คือมีสรุปครบเลยนะครับเย็นสบายแน่นอนเวลาที่เราจะเข้าไปภายในนะเราง้างตัวนี้นิดนึงใช้คำว่าง้างเลยมันเป็น one action นะอืม one action คือเราทำจังหวะเดียวเดี๋ยวมันจะดีดของมันเอง โว้ยหัดเว้ยเริ่มใช้ภาษาอังกฤษเว้ยแล้วทีนี้พอตัดเข้ามานะครับภายในห้องโดยสารที่เป็นข้างหลังสังเกตดูไหมโอ้มันกว้างได้อันนี้โดยปกตินะถ้าเป็นรถพวกเจ็ดที่นั่งนะครับที่นั่งด้านหลังสุดเนี่ยเขาจะออกแบบสำหรับน้องๆหนูๆนะครับที่ตัวเล็กๆนั่นเองซึ่งมันเป็นรถครอบครัวแต่อันนี้พอมาดูจริงๆโอ้โหชาวต่างชาติที่เขาตัวใหญ่เขาก็มาลองนั่งเขานั่งได้นะโดยเฉพาะพี่ต่ายเนี่ยที่ไปสำรวจเส้นทางคาราวานนะครับก็ลองนั่งดูแล้วมันก็นั่งได้สบายจริงๆด้วยไม่เมื่อยไม่เหนื่อยไม่ล้าตลอดการเดินทางเลยนะครับนอนหลับอย่างเดียวหลับได้สบายมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าคนอื่นขับรถให้นะแล้วทีนี้เรามาดูกันนะครับแผงด้านข้างประตูที่เป็นด้านหน้ามันก็จะมีการบุนุ่มมาให้ด้วยสีน้ำตาลเหมือนกันนั่นแหละสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้ามันก็ สามารถควบคุมได้ทุกบานนะครับอันนี้เดี๋ยวขอข้ามไปก่อนเบาะนั่งของมันคู่หน้าเป็นอย่างไรกันบ้างแน่นอนแหละมันก็เป็นเบาะหน้าทรงสปอร์ตมาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax สีของมันเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเดินด้วยด้ายสีเทานั่นเองแล้วก็พิเศษสุดๆตรงที่เฮ้ยไอตัว เบาะของมันเนี่ยมันสามารถปรับไฟฟ้าได้มากถึงแปดทิศทางเลยนะนี่แปดทิศทางเลยยิ่งมันปรับได้ละเอียดมากเท่าไหร่นะครับมันก็ยิ่งตอบโจทย์ในเรื่องของสรีระของผู้ขับขี่ขาสั้นขายาวตัวเตี้ยตัวสูงนะครับสุภาพสตรีสุภาพบุรุษก็สามารถนั่งได้อย่างสบายนั่นเองแล้วก็บริเวณตัวนี้รุ่นนี้นะครับเขาไม่มีตัวเปิดฝากับไม่ไม่ใช่เปิดฝากระโปรงเปิดฝาถังน้ำมันให้นะเพียงแค่เราปลดล็อกประตูนะครับปลดล็อกประตูก็น้องๆที่ทำงานอยู่ปั๊มน้ำมันเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาเนี่ยเขาก็จะ จิ้มที่ฝาถังมันก็เด้งออกเลยนะทีนี้เรามาดูดูกันบ้างนะครับตัวนี้มาพร้อมกับ พวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับก็คือมันเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเนี่ยขอขยับออกนิดนึงตืดอันนี้ปรับเบาะไฟฟ้านะมันก็ค่อยเลื่อนออกโอ้โหนะครับเป็นแบบ multifunction แล้วก็ด้านซ้ายควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้านขวามันจะมี cruise control ให้แล้วมาตรวัดหน้าปัดของมันโอ้โหมันจะแจ้งเตือนได้เลยนะครับว่าประตูมันปิดบานไหนเปิดไว้บ้างนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปงมหานั่นเองพวงมาลัยของมันเนี่ยนะครับมันจะสามารถไอ้มันจะมีตัวนี้ด้วยตัวนี้สามารถเปิดเปิดท้ายจากตรงนี้ก็ได้นะแล้วก็เปิดท้ายจากรีโมทก็ได้นะ นี่อันนี้จะเป็นกุญแจของมันนะครับเป็นกุญแจอัจฉริยะที่สามารถเปิดประตูท้ายเนี่ยได้จากรีโมทเช่นเดียวกันเวลาที่เราจะสตาร์ทนะครับเหยียบเบรกแล้วก็กดที่ปุ่ม push start ตรงนี้บริเวณแผงคอนโซลด้านหน้านะครับอุ้ยทำไมพูดภายในพูดมันมากๆเลยมันสวยมันหรูไงมีการบุนุ่มมาให้นะครับแล้วก็บริเวณด้านหน้าคอนโซลก็ออกแบบดูมิติมีมิติมากๆเลยนะครับตัวหน้าจอ เก้า นิ้วระบบนำทางมีมาให้รองรับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆแอร์ดิจิตอลแยกอุณหภูมิด้านซ้ายด้านขวามีฮีเตอร์มาให้ที่ชาร์จแบตเตอรี่ด้านหน้าก็มีมาให้โอ้โหนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบนะครับ ออกตัวทางลื่นนะครับลงทางลาดชันโอ้โห ระบบลดมลพิษโอ้มันมีมาให้เยอะแยะมากมายเลยแล้วทีนี้ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นเบรกมือมันเป็นเบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมกับออโต้โฮเบรกเราไม่ต้องไปเหยียบเบรกบ่อยๆเวลาติดไฟแดงเนี่ยมันเบรกให้นั่นเองแล้วก็ตัวเกียร์มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับตัวนี้มันจะมาพร้อมกับโหมด Revtronic เราสามารถเปลี่ยนเป็นโหมดเสมือนเกียร์ธรรมดาได้นะเออแล้วก็สำหรับ เอฟ ซี ที่ถามมานะครับว่า มิว เอ็กซ์ รุ่นไหนมีเกียร์ธรรมดาให้เลือกตอนนี้ไม่มีสักสักรุ่นแล้วนะเป็นเกียร์อัตโนมัติทั้งหมดเลย เอามาดูเครื่องยนต์กันบ้างก็ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับมันเป็นเครื่องยนต์ที่ทรงพลังมากๆเลยทีเดียวเวลาเรานั่งเจ็ดคนไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้บล็อกใหม่ล่าสุด สามพัน ซีซีนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าสี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรเมื่อวานหัวล้านลองเหยียบดูปูโอ้โหมันมากๆเลยนะโอ้โหทั้งมันทั้งนิ่มขับสนุกมากๆเลยเดียวสำหรับใครชอบความแรงแล้วก็นั่งได้เยอะๆเจ้าตัว มิว เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ เกรด Ultimate ไม่ใช่เกรดเกรด Elegant นะครับ Elegant Smart ตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนนะครับตอนนี้ก็ เจ็ดโมงแล้วจะไปซื้อพวงมาลัยแล้วขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ